สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gor Or For ครับช่องที่สุ่มสกิน ROV และกิจกรรม ROV เดือดที่สุดในประเทศไทยนะครับผม มาทุกคนขออภัยด้วยเหมือนเดิมรีวิวช้าครับเพราะว่าวันนี้ไปติดเข้าออฟฟิศนะครับผมแล้วก็เพิ่งจะเช็คข่าวเลยครับก็พบว่าพรุ่งนี้นะครับผมน่าจะมีกิจกรรมเติมคูปองฮะขออภัยลูกค้าด้วยที่แบบไปบูตยอดนะไม่แน่ใจไม่รู้เลยว่าแบบมันจะมีนะครับก็เนี่ยเพิ่งรู้เลยฮะเพิ่งได้กินข้าวเย็นตอน 4 ทุ่มทุกคนอ่ะก็เพิ่งได้เช็คข่าวครับก็มันจะเป็นกิจกรรมแต่ผมขึ้นรูปให้นะครับมันจะมีตัวแบบเหมือนแลก limited เขียวกับแลกพวกระดับ legend นะครับเดาว่าน่าจะเป็นเติมรายวันนะครับก็เพราะฉะนั้นถ้าใครที่รอนาคอสอยู่นะครับ สำหรับสายคุ้มที่สุดก็เติมรายวันไปก่อนจนถึง เดี๋ยวผมก็จะรีวิวให้อีกทีหนึ่งนะว่าเติมยังไงให้ได้นาคอสคุ้มที่สุดนะครับแต่ถ้าสายรีบสาย Day 1 ก็จัดไปนะครับผมโอเคมาวันนี้เรามารีวิวกิจกรรมสั้นๆง่ายๆก่อนนั่นคือร้านค้าพเนจรครับผม1 skin ในราคา150นะครับอยู่แค่4วันนะวันที่20ถึง23นะครับไปรับชมกันเลยว่ามันมี skin อะไรบ้างนะครับ โอเค มาก็ นี่มันมี spoil ร้านค้าพเนจรนิดนึงครับวันที่24ถึง28นะซึ่งยังไม่ถึงซึ่งต่อจากร้านอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันมันต้องเป็น skin ยิ่งใหญ่อะต้องเป็นแบบระดับ ultimate เพราะว่ามัน ช่องสุดท้ายมันคือ599นะ ก็ไม่รู้มันจะเอาอะไรมาหลอกขายแล้วครับอ่ะดูโฟกัสที่วันนี้ครับ คือ10ช่องเนี่ย150นะครับผม11ช่องบวกไปอีก200คูปองก็ประมาณ349นะครับผม349ถ้าจะเหมาวงก็คือ698นะสำหรับวงนี้นะครับ skin ก็จะมีตัวคาวบาวกับตัวเยน่านะครับชื่ออะไรไม่รู้ ฟีเจอร์นะครับผมเป็นขนนกนะ skin นี้ตั้งโปรไฟล์สวยแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็ skin ก๊อกแก๊กก็คือจะเป็นแกร็กนะครับแกร็กของจริงครับผมเป็นกาลีกับแกร็กนะซึ่งแกร็ก หิมะเนี่ยมีเอฟเฟกต์ด้วยนะแต่ก่อนหายากยากเดี๋ยวนี้ก็ตามนี้ครับผมแล้วก็มีมาเกงก้ากับตัวเซลูเลียนมูราดนะครับผมก็วันนี้ผมยังขาด skin ที่เป็นซ้ายกับขวานะครับเพราะฉะนั้นผมจะไปก่อน10ช่องถ้า10ช่องได้ซ้ายหรือขวาผมจะหยุดนะครับแต่ถ้า10ช่องนั้นอยู่ข้างบนผมจะต่ออีกอันนึงเป็น199นะจะได้แบบมีความคืบหน้าของ skin หน่อยนะไหนๆก็จะเสียตังค์แล้วครับผม ไป ช่องเดียวก็แตกเลยได้ไหมล่ะ เสียงเกมหายครับผมแต่แป๊บนึงผมขอไปเช็คเสียงเกมก่อนโอเคผมเข้าใจว่าทุกคนได้ยินเสียงเกมเรียบร้อยแล้วนะแต่ว่า แบบมันไม่ขึ้นที่หูมันไม่แบบเข้าหูนะช่างมันไปต่อครับผมช่องที่2นะ5คูปองครับ skin แตกก่อนได้ไหมล่ะ ไปกันรัวๆครับผม ทรขังครับผมทรโกงฮัลโหล เรียกฮัลโหลก็เลยจัดทรโขงไปนี่แล้วก็เหรียญ S-Stream ครับบางคนอาจจะมีคำถามว่าเหรียญ S-Stream คืออะไรก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับรอวันที่22เดี๋ยวมันจะมี ของรางวัลมาให้แลกแน่นอนนะครับผม อดใจรอสักนิดนึงเพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ ได้มา2เหรียญแล้วยังไงครับผม โอ้โห หลายช่องครับผม นี่ไปก็ต้องสุ่มให้ดูทุกคนแบบจะได้รู้นะ โอ้ปวดหัวด้วยทุกคนเอ้ย เนี่ยปวดหัวตรงเนี้ยไม่รู้ว่า เป็นไรนะ มีไข้ด้วย กินยาแก้ไข้ไป ลุยครับอีโมจิอ้าว โห อันเนี้ยมันเข้าใจว่ามันจะล็อก อันนี้แน่ๆนะครับผมไป ถ้าซ้ายขวาก็จบไปแล้วนะครับผม ถ้าออกคาวบาวก็อาจจะกำไรหน่อยเพราะว่าราคามันอยู่ที่ประมาณ299นะไอตัวแบบเมฆอะไรเงี้ยหรือว่าเยน่าเนี่ยประมาณ299นะครับแต่ถ้าออกเรดเบดวัสโซก็ ถือว่า ได้อะไรบ้างนิดหน่อยคาวบาวไหม โอเค เกลือแบบแห้งๆไปนะครับผมก็จริงๆก็คือ ถ้าจุดคุ้มทุนนะผมไม่มีไอตัวเนี่ยผมก็จะหยุดแล้วนะครับแต่ว่าแบบไหนๆมันมาแล้วอะแบบอยากได้ skin เพิ่มนะครับผมแล้วส่วน ที่จะได้ก็คือเป็นคัมภีร์แดงนะครับสำหรับคนที่มี skin ครบแล้วครับแล้วก็ผมก็จะแกะมากังก้าเรดเบดวัสโซเลยนะครับผม เข้าใจว่าเสียงเกมมันคงอยู่นะเดี๋ยวตอนตัดต่อแต่ว่าผมไม่ได้ยินเสียงเกม ร้านค้าเนี้ยเล่นก็ได้ไม่เล่นก็ได้นะทุกคนแบบ แล้วแต่ศรัทธานะครับผมถ้า ผมแนะนำคือให้เล่นแค่150คูปองเท่านั้นนะครับแล้วก็ใครที่รอ skin นาคอสอยู่พรุ่งนี้ก็รอได้เลยนะจะพยายามรีวิวเร็วที่สุดเท่าที่มนุษย์คนหนึ่งจะทำได้นะครับผมแล้วก็ วันนี้ก็ดู APL เดือดเกินนะครับคู่ EA กับเบคอนนะก็ยินดีกับตัว EA ด้วยนะครับที่ได้ผ่านเข้ารอบยังก็คือแบบไปสายแบบ 2-1 นะครับผมส่วนเบคอนก็ให้กำลังใจน้องๆนะทุกคนผมก็เห็นในแชทแล้วโอ้ตายอะไรกันขนาดนั้นคือเขารู้แหละครับผมว่าเขาพลาดยังไงนะเราก็อย่าไปซ้ำเติมเนาะเราเป็นแฟนบอยอ่ะคือเราที่แบบเสียดายแล้วอ่ะเขาเป็นคนแข่งเจ้าของทีมที่มีส่วนได้ส่วนเสียเขารู้สึกเสียดายกว่าคุณเป็นร้อยเท่าพันเท่าครับดูแล้วก็อย่าอินให้กำลังใจนักกีฬาเอานะโอเควันนี้หมดครับกิจกรรมของช่อง Gor Or For ครับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย Energy น้อยหน่อยลูก